สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาพิจิกราศีพิจิกเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เลย ซึ่งอาจจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะ เพราะดูมาช้านิดนึงต้องขออภัยนะครับ คลิปนี้นะครับการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อวานนี้ก็มีการดูดวงฟรีนะครับไปแล้วแล้วก็ทักทายแฟนช่องของโดนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วครับแล้วก็จะมีในส่วนของดวงรายไตรมาสเนาะที่เพิ่งทำเสร็จไปก่อนหน้าดวงเดือนกรกฎาคมนี้แหละซึ่งใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันต้องขออภัยนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นของดวงรายสัปดาห์เนาะก็เปิดให้ทุกท่านแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้โดกำลังลองระบบในเรื่องของ Membership อยู่นะครับก็ถ้าท่านไหนสนใจก็เป็น Exclusive ช่องเนาะก็จะทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถติดตามได้นะครับว่ารายละเอียดของการเป็น Exclusive ของช่องเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ฝาก Vlog Pick a Card ด้วยนะครับที่ก็จะทยอยเสิร์ฟออกมาคิดว่าหน้าหลังจากคลิปตัว12 ราศีนะครับเสร็จแล้วนะครับก็น่าจะมีให้กับทุกท่านนะครับในส่วนของ Pick a Card เนาะซึ่งก็หายไปนานนะครับหลังจากเปิดโหวตไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปิดโหวตอีกนะครับก็ขอให้ติดตามดีๆแล้วกันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับของช่องนะครับซึ่งโดก็จะแชร์ไปทั้ง2ส่วนเนาะทั้ง Community แล้วก็ Facebook Page นะครับฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยทั้ง2ช่องทางนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับชาวพิจิก The Moon ขึ้นมา สับไปแล้วนะสับไปแล้ว <laughs> Ace of Wands The Emperor <clears throat> The Sun Five of Cups Ace of Swords The High Priestess Three of Wands Temperance, and the last one is Six of Cups อ่ะอย่างแรกก่อนเลยสำหรับชาวพิจิกเนาะ ได้ไพ่5เหรียญโอเคสำหรับชาวพิจิกนะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรที่คุณค่อนข้างกังวลกับตัวเองเยอะมากๆขอให้ดึง ความมั่นใจกลับมานะ ชาวพิจิกหลังๆเนี่ยเอาจริงๆนะชาวพิจิกมีบางช่วงที่ก็ขาขึ้นสุดเหมือนกันเนาะอาจจะด้วย ไม่อยากอิงดวงดาวเยอะนะ แต่ว่าหลายๆเจ้าอ่ะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามฤตยูรอบเนี้ย ย้ายเข้าเนาะ โดนเต็มๆเลย2ราศีเนาะ <laughs> หลายเจ้าเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับซึ่งโดก็ยังไม่ชำนาญในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเท่าไหร่แต่ว่าก็เรียนนะครับไม่ใช่ไม่เรียนแต่ก็รู้ไว้บ้างแต่ว่าในเรื่องของการเคลื่อนย้ายดวงดาวเนี่ยโดอาจจะยังไม่คมไม่เป๊ะเท่ากับท่านอื่นเนาะแต่เรื่องไพ่โดก็สู้ขาดใจเหมือนกันนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า แต่โดยรวมนะชาวพิจิกก่อนนะ คุณเป็นภาวะของการที่ไม่มั่นใจเลยจริงๆนะแม้ว่านะการงานจะได้รับการยอมรับดีมากๆแต่คุณก็ไม่มั่นใจในตัวเองซึ่งถามว่าถูกไหมก็ถูกและผิด เดี๋ยวใช้คำถูกไหมถูกและไม่ถูกตรงนี้ดีกว่าถูกยังไงถูกตรงที่ว่าเราไม่ประมาทตัวเอง แต่ความมั่นใจในตัวเองคุณ drop ลง ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลย บางอย่างเนาะเหมือนทำได้แล้วคุณก็จะแบบทำไม่สุดอะเข้าใจใช่ไหมครับจริงๆอะโดยมีความรู้สึกว่าการงานคุณไม่ได้แย่เลยนะ แล้วมันเหมือนมันมาพร้อมทุกอย่างแล้วอะพร้อมสรรพทุกอย่างเลย The Sun อะ ดีเกือบดีสุด น่าจะคือไพ่ทุกใบมันก็มีดีมีดีมีไม่ดีเนาะ แต่มันเหมือนกับว่าแทบจะเป็นใบ top form ของทั้ง78ใบอะในเรื่องของการงานด้วยนะและอยู่ในตำแหน่งการงานด้วยนะเรื่องของเรื่องอะ เพราะฉะนั้นโดเลยมีความรู้สึกว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะไม่มั่นใจในตัวเองเข้าใจใช่ไหมครับ หลายๆคนมันเป็นความที่บางทีก็ว้าวุ่นใจเราจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้ดีไหมหรือบางทีเราจะยิ่งถ้าเกิดว่าเหมือน ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะแบบเคยทำเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรอย่างนี้มาเนาะแล้วเหมือนกับว่า คุณกลับเข้ามาในระบบของงานประจำหรือบางทีมันเป็นการที่บางทีคุณเพิ่งเริ่มสมัครงานใหม่แล้วคุณเพิ่งได้งานใหม่เนาะค่อนข้างกังวลอะหลายๆคนนะเห็นชัดมากเลย เพราะมันเหมือนกับว่าบางทีอะพอเราจะขยับขยายอะไรต่อแล้วมันเหมือนกับว่ามันติดกับอะไรบางอย่างสำหรับตัวคุณ กับเรื่อง อ่ะพอเหมือนต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มและ1 2คืออาจจะเป็นอ่ะช่วงวัยอะไรเงี้ยก็มีส่วนเนาะบางคนก็มีส่วนเพราะเหมือนกับว่ากลับเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยหรือบางที สิ่งที่ งานประจำคุณอยากได้อาจจะเป็นโครงสร้างบริษัทอะไรบางอย่างที่เขาต้องการหรือ HR ต้องการอะไรเงี้ยแล้วเหมือนสเปคคุณอาจจะไม่ได้ตามนั้นด้วยหรือเปล่า คุณก็เลยกังวลว่าเอ๊ะฉันจะทำได้ไหมฉันจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่จริงๆขอให้คุณกลับมามั่นใจในตัวเองนะครับแล้วมันเหมือนกับว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะตอบแทนคุณในช่วงเดือนนี้นะ หลายๆคนต้องบอกก่อนว่าก็ยังติดในเรื่องของ ติดในเรื่องของเนาะหลายๆอย่างเหมือนกันที่Temperance นะครับก็คือเหมือนกับว่าบางทีก็สองจิตสองใจในการที่บางที จะเอาทางไหนจะยังไงอะไรยังไงต่อประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันก็ยากเหมือนกัน ในบางคนเนาะโดยเข้าใจนะครับก็ ยังไงก็ตามเนาะขอให้เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวพิจิกนะครับในการที่ไม่ว่าเผชิญอะไรอยู่เนาะและความไม่มั่นใจเนี่ยก็ขอให้กลับมามั่นใจกับตัวเองนะครับอ่ะมาขยายในเรื่องการงานหน่อย Four of Wands เห็นไหมว่าการงานคุณก็มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับถ้าก่อนหน้านี้มีความไม่มั่นใจอะไรมาแล้วเหมือนกับว่ามันก็ทำให้ชีวิตคุณโฟลว์มากขึ้นด้วยนะเอาจริงๆมันเหมือนกับว่าคุณวางระบบ การใช้ชีวิตของคุณอะ ในเรื่องของการทำงานการอะไรก็ตามเนาะแต่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนาะมันอาจจะมีปัญหาจากเก่าๆที่คุณต้องสะสางอยู่บ้างเนาะในช่วงนี้เนาะแต่ถามว่าคุณก็จะเคลียร์มันได้แหละคุณก็จะผ่านมันไปได้ในจุดนี้นะครับ แต่บางทีมันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่อยากจะ เอาปัญหามาใส่อกใส่ใจแล้วอะมันเหมือนเข้ามาหลายอย่างเนาะ แต่เหมือนกับว่างานคุณอะถ้าคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำเป็น multitasking อะค่อนข้างงานจะพุ่งเข้าชนเยอะเหมือนกันนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยแล้วเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยู่ติดกับที่ด้วยสิเป็นชีพจรรองเท้าเลย นะครับแล้วบางคนอะรอคอยในเรื่องโอกาสที่ใหม่ๆที่ดีกว่าด้วยนะ ยิ่งถ้าใครเหมือนกำลังมองหางานอยู่เนาะมันก็เลยขึ้นว่าเป็นในเรื่องของความไม่มั่นใจจริงๆด้วยนะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่าอาจจะต้อง สู้ๆแล้วเป็นกำลังใจให้นะครับ อ่ะโอเคต่อนะครับพอดีเมื่อกี้ message เข้านะครับ การเงินเนาะ The Strength ขึ้นมาช่วงนี้ก็อดทนนิดนึงเนาะแต่ถามว่ามันก็ดีขึ้นแหละมันดีขึ้นจริงๆนะครับ Four of Pentacles ขึ้นมาแต่ถามว่าในเรื่องตังเก็บเนาะช่วงนี้ก็ save ตังค์นิดนึงเนาะพอแต่ถามว่ามันก็ยังได้อยู่แล้วคุณค่อนข้าง control ในเรื่องของการเงินมากกว่าถ้ามองนะแต่ถามว่าจริงๆอ่ะโอ้จริงๆคุณก็มีเงิน support นี่มีคน support ในเรื่องการเงินอยู่นะไม่ใช่มีเงิน support เนี่ยมีในเรื่องของโอ้บางคนมีเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยก็เสี่ยงพอประมาณเนาะ ขออีกใบแต่ถามว่าส่วนใหญ่ก็ถามว่าหามาใช้ไปหามาใช้ไปแหละแล้วมันเหมือนกับว่าคุณก็จะคาดหวังในเรื่องของตังเก็บซึ่งก็ถามว่ามีโอกาสที่จะได้นะครับในช่วงนี้เนาะ สุขภาพนะเป็นยังไงบ้างนะครับ Four of Wands ขึ้นมานะครับ Death ขึ้นมาระวังนิดเรื่องในเรื่องของการป่วยเนาะอาจจะด้วย มีโรคระบาดด้วยละหนึ่งสองคือก็จะมีในเรื่องของบางทีการเดินทางหรืออะไรเงี้ยเดินเหินอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงหรือเป็นการแบบป่วยไข้ปกติธรรมดาทั่วไปก็มีเหมือนกันระวังในเรื่องทรวงอกช่วงหัวใจอะไรอย่างเงี้ย เส้นเลือด เนาะ ในร่างกายอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการบางคนหนักหน่อยก็อาจจะถ้าเกิดเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยนะก็มีการเรื่องผ่าตัดหรืออะไรเงี้ยให้ ไทรอยด์ฮอร์โมนอะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆระบบไหลเวียนเลือดนะครับดูดีๆนิดนึงนะครับแล้วก็จะมี Seven of Wands ส่วนใหญ่นอกนั้นมันจะเป็นในเรื่องของการสะดุดหกล้มหรือบางทีมันเป็นการที่บางทีเราไม่ระวังมากกว่าก็จะมีฟกช้ำดำเขียวบ้างนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ <laughs> โอเคทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลบ้างเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ใบแรกขึ้นมาเลยนะ Heighten your vitality หลายๆคนน่ะค่อนข้างอย่างที่บอกเนาะไม่มั่นใจบนความไม่มั่นใจของคุณน่ะมันทำให้ดึงเรื่องราวไม่ดีเข้ามา ส่วนใหญ่เวลาอยู่ช่องโดจะไม่ค่อยเน้นคำว่าพลังงานเนาะ ไม่อินไม่รู้สิไม่อินกับคำนี้เท่าไหร่แต่อินกับว่าเรื่องราวแล้วกันเพราะบางคนน่ะ มันเกิดจาก ความเป็นเหตุเป็นผลของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเป็นเหตุเป็นผลของเราของ อันนี้เหมือนกันนะของชาวพิจิกเหมือนกันนะ สิ่งที่โดเห็นเลยคือช่วงเนี้ย ความรู้สึกคุณค่อนข้างดาวเยอะด้วยในบางคนเนาะเพราะฉะนั้นกลับมามีชีวิตชีวากับตัวเองบ้าง ไม่ว่าทำอะไรขอให้เต็มที่กับตัวเองมากที่สุดเนาะเพราะมีไพ่ใบหนึ่งนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับ หลายๆคนอ่ะมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรทำให้ตัวเองสดใสอ่ะกลับมาทำให้ตัวเองสดใส บางคนเนาะบางทีแบบ มันส่งผลด้วยนะมันส่งผลต่อสุขภาพกายด้วยนะ เพราะหลายๆคนก็มีเกณฑ์ป่วยเนาะอย่างที่โจบอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันทุกเรื่องนะครับ พยายาม ค่อยเป็นค่อยไปในบางเรื่องเหมือนกันจริงอยู่บางคนเนาะบางทีมันก็มีจุดพีคของชีวิตเหมือนกันที่แบบบางทีบางคนหนักมากเลยปัญหาอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเข้าใจนะครับแต่ทุกอย่างมันมีจังหวะของมัน มันมาแล้วมันก็ไป มันมาแล้วมันก็ไปนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามขอให้ให้คุณค่ากับมันแล้ว เหมือน อะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันดีเสมออ่ะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือไม่ก็ตามนะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วคือมันดีเพราะอะไรมันเหมือนกับว่าคุณได้เรียนรู้ แล้วที่สำคัญอ่ะมันจะทำให้คุณอ่ะรู้ว่าเราจะก้าวต่อไปยังไงด้วยในบางครั้งเนาะ Ideal course of action อย่างที่บอกเลยบางทีอ่ะดูผลของการกระทำมันเถอะ ไม่ว่ามันจะยังไง <laughs> ไม่ว่ามันจะยังไงเนาะ แต่โดเชื่อว่า ชาวพิจิกเป็นคนที่ไฟนะไฟกับทุกเรื่องจริงๆนะครับ แล้วมีความคิดความอ่านอะไรบางอย่างอ่ะ ค่อนข้าง ไม่เหมือนใครนะเป็นคนที่ different ในบางเรื่องเหมือนกัน different นะครับที่แปลว่าแตกต่างอ่ะ Be true to your heart ถามใจตัวเองดีๆเนาะไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนาะบางคนน่ะคิดจะเปลี่ยนงานทั้งที่ความจริงงานเดิมอ่ะมันคุณก็ทำได้ดีและทำได้ดีมากด้วยในบางคนเนาะอย่างที่โดบอกนะครับไม่อยากให้คุณ เอาตรงนั้นมาเป็นแกปจนบางทีเรามีความรู้สึกว่าเราถอดใจเช่นมันอาจจะเป็นความท้อของคุณหรือเป็นความที่คุณก็ไม่ได้มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะแล้วอย่างที่บอก ว่าbe your best self always เนาะ เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะหรือแม้กระทั่งเรื่องการทำงานการใช้ชีวิตก็ทำในแบบสไตล์ของคุณนี่แหละเพราะคนที่เขารักคุณจริงๆเขาจะรักคุณในแบบที่สไตล์การทำงานหรือสไตล์การใช้ชีวิตของคุณนั่นแหละครับ ไม่มีแบบอื่น คนเราไม่มีสูตรสำเร็จในตัวเองนะ เพียงแต่ว่าพอจุดที่มันออกมาแล้วอะในสายตาคนอื่นมันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่อะคนรักชาวพิจิกเพราะชาวพิจิกเป็นตัวเองนะครับ นอกนั้น อาจจะแค่เปลือกอันนี้ต้องบอกตรงๆนอกนั้นอาจจะคนอาจจะรักคุณแค่เปลือก เพราะยิ่งคุณเป็นตัวเองคนกลับยิ่งรักคุณเข้าใจเนาะ ก็ได้แต่ภาวนาว่าให้ชาวพิจิกเจอเรื่องราวที่ดีเนาะในชีวิตนะครับแล้วก็การทำงานหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่นะครับจริงๆเดือนนี้มันเป็นเดือนของคุณเพียงแต่ว่าดึงสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณนะครับชาวพิจิกครับมีความสุขมากๆเนาะโชคดีในเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับโดด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ